ขอบคุณคุณอุดร นะคะ สั่งแบงค์ร้อยช้างแดงมา2ใบ2ใบใช่ไหมคะเนี่ย แบงค์ร้อยช้างแดง2ใบค่ะ แล้วก็ แบงค์ร้อย พญาครุฑ นี่ แบงค์ร้อยช้างแดง2ใบ แบงค์ร้อยพญาครุฑ1ใบ แล้วก็20พระเจ้า3ใบ20พระเจ้า3ใบค่ะ1 2 3แล้วก็1บาทแบงค์1บาท2ใบ แบงค์1บาท2ใบแล้วก็มีเหรียญพญาครุฑ เหรียญพญาครุฑ2เหรียญ2เหรียญ หรือเปล่า อ๋อใช่ใช่ครุฑ2517โอเค ครุฑ2517 2เหรียญพร้อมกรอบพร้อมแหนบค่ะ เราจะแพ็คให้ลูกค้านะคะ ใส่ได้ไหมเอ่ย โอเค นี่นะคะ ขอบคุณคุณอุดรนะคะ